สวัสดีครับจูนฝ้ายชาแนลมาแล้วครับ วันนี้มาทำขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่กันครับ มาครับเริ่มวิธีทำกันเลยครับ อันดับแรกก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ เอาน้องตีนลงไปครับ ต้มให้ น้องเปื่อยทิ้งไว้สัก 30-40 นาทีครับ ไปครับเราไปขั้นตอนต่อไปเตรียมเครื่องดีกว่า มาดู น้องตีนไก่เราได้ที่แล้วครับ ได้ที่แล้วเปื่อยเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราเริ่ม ลวกเครื่องกันเลยครับ แล้วนี่ก็คือเครื่องของเราครับ หอมแดงครับ ตะไคร้ครับ ข่าครับแล้วก็ กระชายครับแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็พริกแห้งครับ นี่นะครับเครื่องเคียงของเราครับ เราไปลวกก่อนครับ พริกแห้งลงไปลวกครับ ต่อไป หอมแดงครับ ตะไคร้ครับ ใบมะกรูดครับ แล้วก็กระชายครับ แล้วก็ข่า ที่เราแก่ไว้ครับ ใส่ลงไป ใส่น้ำปลาลงไปครับ น้ำปลาร้าครับ แล้วก็ผงชูรสครับ พอมันสุกแล้วเราก็ไปตำครับ ให้เนื้อปลาเข้ากับเครื่องนะครับ ใครจะปั่นก็ได้นะครับหรือว่าเราจะ ใช้โขลกก็ได้ครับเข้าเครื่องกว่าครับ นี่ครับเราก็ใส่เครื่องลงไปนะครับที่เราโขลกเสร็จแล้วเมื่อกี้ น้ำก็ที่เราต้มผัก ต้มเครื่องเมื่อกี้แล้วครับเอาไปโขลก ใส่เครื่องลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ตีนลงไปครับ ตีนไก่ครับ แล้วก็เลือดครับ แล้วก็ผัก ตบท้ายครับ แค่นี้ก็รอให้น้องสุกครับ เรียบร้อยครับ สุกแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ สุกเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหมครับพี่น้อง ก็ตักใส่จานเลยครับ ไปจวดน้ำกันครับ เสร็จแล้วครับ ตักใส่ถาดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ มาครับ มาจะจวดด้วยกันครับ พี่น้องมา
มามาจ้า วันนี้เชฟทำขนมจีนน้ำยาป่าให้เรากินนะคะ
แซ่บอีหลี
ผักหลายหลายเลย ใส่เลือดด้วยนะ
สนามที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานอันตรายและนรกของความเร็ว ขับยากท้าทายอันตรายที่สุดสนามหนึ่งในโลก และไม่เคยมีปีไหนที่รถแข่งจบสำคัญ โอล่า รถสายการผลิตเพียงหนึ่งเดียวของเมืองไทยที่เข้าท้าทายและพิสูจน์สมรรถนะในทัวร์นาเมนต์สุดโหด 24 ชั่วโมงไม่มีหยุดนี้ฝ่าผ่านคู่แข่ง